งนอน เขาก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ดังมาจากโบสถ์เก่า เสียงนั้นดังชัดเจน ราวกับมีพระหลายรูปกำลังนั่งสวดอยู่ทั้งที่เวลานั้นเป็นยามดึก และไม่มีพระรูปใดอยู่ที่นั่น พระยอดรู้สึกขนลุก แต่คิดว่าอาจเป็นเพราะฤทธิ์สุรา เขาสะบัดหัว พยายามไม่นึกถึงเสียงนั้นและข่มตานอน แต่เมื่อกำลังจะหลับ เสียงสวดกลับยิ่งดังขึ้น ราวกับกำลังสวดอยู่ข้างกุฏิของเขาเอง พระยอดลุกขึ้น มองออกไปนอกหน้าต่าง ทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงแสงจันทร์ส่องกระทบโบสถ์เก่าที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางวัด ไม่มีใครอยู่ที่นั่น แต่เสียงสวดมนต์ยังคงดังอยู่ไม่ขาดสาย เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ และตัดสินใจเดินไปดูที่โบสถ์ แม้ในใจจะหวาดหวั่น แต่เขาก็พยายามตอบตัวเองว่า อาจเป็นพระลูกวัดที่มาสวดมนต์โดยไม่ได้แจ้งให้เขาทราบ เมื่อเดินมาถึงประตูโบสถ์ พระยอดก็ค่อยผลักบานประตูไม้เก่าให้เปิดออก เสียงสวดหยุดลงในทันที ภายในโบสถ์ว่างเปล่า ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม ธูปเทียนที่แท่นพระไม่ได้ถูกจุด ไม่มีร่อง